ถ้าไม่สมัครตอนนี้มันจะเต็มแล้ว
ทุกอย่างเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรมาจากสาขาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ชมพูนะคะ มาจากสาขาการสื่อสารและสื่อใหม่มุ่งเน้นการสร้างแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ชั้นปีที่ 3
โอ้โห ทำไมพี่ชมพูถึงเลือกเรียนนิเทศม.กรุงเทพ
ช่วงนั้นอะกระแสอินฟลูเอนเซอร์มาแรงมากม.กรุงเทพแบบเป็นมแรก ๆ ที่แบบว่าเห็นว่ามันมีแบบมุ่งเน้นไปทางนี้แบบเน้นไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกที่จะสมัครมาเรียนม.กรุงเทพนั่นเอง
พี่ปิงปองทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศม.กรุงเทพ
คือตอนม.6 อ่ะเพื่อนบอกมาว่าถ้านิเทศศาสตร์ก็ต้องม.กรุงเทพกิจกรรมเยอะมาก ได้ทำงานตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็คือเจอรุ่นพี่มี connection เยอะแยะ แล้วก็อาจารย์ก็น่ารักมากๆ
ปี 3 แล้ว
ใช่
ทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศม.กรุงเทพ
เรามี tagline ที่แบบว่าเฉพาะตัวไม่เหมือนที่อื่น Creative University นั่นเอง ก็คือเป็นมหาลัยแห่งความคิดสร้างสรรค์งั้นแน่นอนว่าคณะนิเทศเป็นคณะที่แบบว่าใช้ความครีเอทีฟสูงอยู่แล้วเนาะแล้วก็อยู่ในมหาลัยกรุงเทพที่ได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยแห่งความสร้างสรรค์เนี่ยก็มันก็ดูครีเอทีฟดีมันดูแบบว่าใหม่ๆแปลกๆอะไรเงี้ยดูไม่เหมือนที่อื่นก็เลยเลือกเรียนที่นี่ครับเพราะว่าจริงๆได้ทุนด้วย
หุยเพราะว่าที่นี่มีทุนเยอะมากพี่พระโททำไมถึงเลือกเรียนนิเทศม.กรุงเทพ
ถูกต้อง
จริงๆเนี่ยตอนแรกเราก็รู้อยู่แล้วว่าม.กรุงเทพเนี่ยมี Facility แล้วก็อุปกรณ์ที่ครบครันสำหรับการพัฒนาในด้านนิเทศศาสตร์แต่นอกจาก Facility แล้วเนี่ยมันยังมีเรื่อง Community ด้วยครับผมเพื่อนๆพี่ๆคณะอาจารย์เนี่ยก็คือแบบว่าโอ้โหอยู่กันแบบกลมเกลียว
เออ
อบอุ่นมากๆครับผม
พี่เต็มทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศม.กรุงเทพ
คือต้องบอกว่านิเทศที่เนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดังอยู่แล้วในเรื่องของการทำงานจริง อุปกรณ์จริงที่ได้จับจริงตั้งแต่แบบแค่เข้ามา summer ก็ได้ทำจริงแล้ว
ฝากพี่ชมพูบอกน้องๆเด็ก 68 หน่อยว่าทำไมถึงต้องรีบสมัครตอนนี้
เพราะว่าถ้าไม่สมัครตอนนี้มันจะเต็มแล้ว คือมันมีหลายสาขาก็จริง แต่ว่าก็เต็มไวหลายสาขาเหมือนกัน หยุดลังเล และ search www.bu.ac.th
โอ้โห
แล้วก็สมัครเลย
แอบกระซิบบอกเลยมีคนบอกมาว่าที่นั่งของสาขานิเทศเนี่ยกำลังจะเต็มดังนั้น อย่าลังเลเข้ามาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันดีกว่า
ใครที่ต้องการความครีเอทีฟต้องการพื้นที่ปล่อยของต้องการที่จะแบบว่าใส่สุดๆเลยกับชีวิตมหาลัยก็ต้องที่นี่แหละครับ
บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม
ทุกอย่างเสิร์ฟ ชีเสิร์ฟ อาจารย์เสิร์ฟ ความรู้เสิร์ฟ ประสบการณ์เสิร์ฟ ทุกอย่างได้ทำจริงหมดตั้งแต่ได้เข้ามาคือไม่หยุดพักเลยอะปี3แล้วยังทำอยู่ ให้รีบสมัครนะครับน้องๆ รีบสมัครไม่งั้นเต็ม
ถ้ามาเจอพี่เต็ม
ว้าย
ว้ายโอเค
ก็พลาดเหมือนกัน แต่จะพลาดประสบการณ์และสิ่งใหม่ๆที่กำลังรอน้องๆอยู่
เออ
ว้า